ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะดิบหยิบมาสคาร่าค่ะทุกคนมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากว่าดิบลองใช้เองแล้วแล้วมันก็ดีมากๆเลยนะคะ ดีไม่ดีคิดดูว่าอันนี้เป็นตัวที่ดิบใช้อยู่นะคะ และดิบก็ซื้อตุนกลับมาไว้ใช้ที่สวีเดนด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากพลาดอ่ะเออก็คือแบบถ้าเผื่อหมดหรือใช้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาให้ได้ดูกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้แกะใช้แล้วเนาะอันนี้จะเป็นแพ็กเกจด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้เป็น Brow It by น้องฉัตรนะคะ FOREVER LASH UP Mascara นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นสี Classic Black นะคะ หรือว่าสีดำทั่วไปเลยเนาะปริมาณของเขาอยู่ที่ ห้าจุดห้า กรัมนะคะ เป็นรุ่นที่เนื้อฟิล์มซิลิโคนทุกคนไม่หนักตาไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆบอกเลยว่าดีมากๆจริงๆนะคะ แล้วตอนปัดมาก็คือมันแบบมันเรียงตัวสวยมากจริงๆอ่ะก็เดี๋ยววันนี้ยังไม่ได้ปัดมาสคาร่านะคะ เดี๋ยวจะมาปัดให้ได้ดูกันเผื่อใครสนใจแล้วอยากกลับไปซื้อมาใช้นะคะ ก็เลยให้ดูว่าเนี่ยชอบจริงๆก็เลยเอามาแนะนำนะจ๊ะกันก็มาใกล้เลยนะคะ แล้วก็เขาแบบว่ามีบำรุงด้วยนะทุกคน jojoba oil grapeseed oil อะไรเงี้ยนะคะบำรุงขนตาให้เราด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบแค่ปัดแล้วแบบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยอะไรเงี้ยเนาะก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นเงางามให้กับขนตาเราด้วยนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับขนตาของเราด้วยนะจ๊ะช่วงนี้ขนตาก็จะน้อยๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่า เพิ่งถอดขนตาปลอมไม่ใช่ถอดขนตาปลอมเพิ่งแบบเออหยุดต่อขนตาไปนะคะ แล้วขนตาก็แบบมีหลุดร่วงไปบ้างนะ หัวแปรงของเขาจะเล็กแบบนี้เลยนะทุกคนแบบนี้เลยนะจ๊ะก็มีหลายรุ่นแหละทุกคนคิดว่านะคะ แต่ว่าบังเอิญเราโดนรุ่นเนี้ยตกเราเรารู้สึกว่าชอบรุ่นนี้นะคะขออนุญาตมองด้านข้างนะทุกคนว่าดิบเออมองกระจกนะคะเคยปัดออกไปข้างนอกแล้วก็มีคนถามว่าติดขนตาปลอมเหรออะไรเงี้ยก็เลยอ๋อไม่แบบขนตาจริงเราแต่มันดูค่อนข้างจะแบบเป็นธรรมชาตินะคะแต่รายที่ช่วงนี้แบบขนตาน้อยอะแต่ก็นั่นแหละนะถือว่าได้ลองให้ได้ดูกันนะคะว่าขนตาตัวเองช่วงนี้มันร่วงๆไปเผื่อใครที่แบบขนตาบางๆแล้วก็อยากซื้อมาใช้นะไอ้ตรงที่เลอะเดี๋ยวค่อยไปเช็ดออกนะคะช่างมันมันขึ้นแล้วมันก็ไม่เป็นก้อนแล้วมันก็แบบเรียงตัวสวยมากอะชอนใช้ขนตาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะแถวหัวตาเนี้ยได้ดีมากๆเลย มากจริงๆแบบไม่โกหกเลยปัดให้ได้เห็นเลยนี่เลยนะก็ถ้าเพื่อนๆแบบรู้สึกว่าชอบสะพรึงสะพรึงเยอะๆมากๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็รอสักพักให้เขาแบบเซ็ตตัวแล้วก็ปัดซ้ำก็ได้นะ ซึ่งเดี๋ยวระหว่างที่รอเขาไอ้นี่นะคะดิบก็จะเช็ดตรงนี้ออกก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปปัดอีกข้างหนึ่งให้ได้ดูกันนะคะ อันนี้แค่ดัดขนตาใช่ป่ะแล้วก็อันเนี้ยแบบ ขนตาจริงอะที่ปัดไปแล้ว มันยาวขึ้นเรื่อยๆแบบเนี่ยทุกคนแบบดิบไม่หลอกอะแล้วก็เนี่ยถ้าแบบอยากได้อีกก็ปัดอีกได้อะมันต่อได้อีกอะทุกคนชอบหนาชอบอะไรก็เนี่ยปัดเพิ่มได้เลยเห็นไหมมันสวยจริงๆแล้วมันก็เป็นแบรนด์ไทยที่แบบน่าสนับสนุนจริงๆอะไรเงี้ยนะคะก็เลยเอามาแนะนำเนาะว่าเชื่อเถอะแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อดีมากจริงๆนะคะก็นี่จะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำที่จริงจังมากสำหรับสาวๆที่ชอบให้ขนตาปังๆแบบนี้ดูดิมองไกลๆยังแบบขนตาสวยเหมือนติดขนตาปลอมมาแต่จริงๆเปล่าเลยนี่นะคะใช้มาสคาร่าตัวนี้นะจ๊ะในการปัดขนตา มาแนะนำเพื่อนๆกันนะโอเค energy ก็จะเยอะๆหน่อยเพราะว่าเออมันใช้ดีมากจริงๆประมาณนี้แหละก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ดิขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ